สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้ผมจะพามาชมเหรียญสมเด็จพระวันรัตน์ หรือหลวงพ่อทรัพย์ วัดสังเวชวิทยาราม ปี2516ได้เหรียญมาสวยมาก นะ คมมาก เอามาลงกล้องดูกัน เดิมไหมเม็ดตาอันดับแรกไหมเม็ดตาคม เห็นไหมเบ้าตาคม เม็ดตา เปลือกตานี่คม เบ้าตานี่คม ร่องแก้มคม ร่องคางคม หูเป็นสัน จมูกมีรอยปั๊ม ดูลายผม แม้ลายผมเล็ก ดูเส้นหน้าผาก อย่างนี้เขาเรียกว่าเส้นหน้าผากธรรมชาติเนี่ย มาดูความคมเส้นหน้าผาก คมมาก เส้นเล็ก เส้นน้อย คมมาก ดูร่องรอยใบหน้า ร่องรอยคางขูดแกะเห็นไหม ตรงมุมปาก ตรงร่องแก้มเห็นไหม ความคมตรงจีวรดู ดูจีวรคมมากเห็นไหม ร่องรอยการขูดซ้อนขูดอะไร มาดูตัวหนังสือ คำว่าวัดสังเวชวิทยารามเห็นไหม คมไหม เป็นแท่งคมเล็กเลยเห็นไหม คมและแท่งเล็กมาก ดูตัวหนังสือพวกนี้แท่งเล็กมากแล้วคมมาก คมเลย เห็นไหมตัวหนังสือ2516เห็นไหมเป็นแท่งๆคมๆแบบนี้เลย เนี่ยพระปั๊ม เนี่ยเห็นไหม สมเด็จพระวันเห็นไหม รัดดู คมๆเลยตัวหนังสือคมมาก เห็นไหมนี่หลวงพ่อทรัพย์ ดูมาดูตัวตัด เห็นไหมมันตัดเกือบสุดแล้วก็ฉีก เป็นตัดเกือบสุดแล้วก็ฉีก ใครว่าตัวตัดงี้เก๊พระก็เก๊หมด เห็นไหม ตัวตัดตรงปี มาดูข้างหลัง ดูลายยันเด้งๆเลยเห็นไหมโหคมๆเด้งๆเลยยัน โหเด้งสวยๆเลยดู ไม่ต้องอธิบายมากให้ดูเอามาดูความคม ดูรายละเอียดความคม เหรียญนี้ก็เล่นหาหลักร้อยต้นถึงปลายกลางถึงปลายนะ คนชอบอาจจะขายได้พันต้นได้ เหรียญที่สวยอย่างนี้เลย ดูหูเนี่ยหูห่วงปิ้นปกติเป็นอย่างนี้ หูห่วงสำคัญนะ หลังหูห่วงเนี่ยสำคัญมาก นะดูแท่งและแท่งรอยทับ นะรอยซ้อน เราหน้าหลวงพ่อทีหนึ่ง เห็นไหมหน้าหลวงพ่อจะคมมากเห็นไหมร่องรอยการขูดแกะเห็นไหมตรงจมูกตรง โหนก มุมปากมุมอะไรพวกเนี้ย ร่องปากพวกนี้รอยแกะ พวกนี้ เล็กๆน้อยๆพวกเนี้ยรายละเอียดเล็กๆพวกเนี้ยต้องจำไว้ ของเก๊ละเอียดไม่ติดหรอก ติดหยาบๆ ถ้าพี่ๆชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจผมทำคลิปใหม่ๆนะครับพี่ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ